สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิง หว่านข้าวนาปีครับ เนี่ยโอ้ครับ ผู้เพิ่นพ่นอยู่พุ่นเด้อ เดี๋ยวสิพามาเบิงลูกมือเพิ่นครับ นางงามบ้านโคกลายเด้ นี่ครับนี่ นี่ครับเจ๊ตุ้มครับ เจ๊ตุ้มคนเดิม กับเสี่ยเต้งครับ หาใช้ได้ครับเฮ็ดงานได้มือละ เจ็ดแปดพันพี่น้องมาเบิ่งครับ ว่าเพิ่นสิเป็นจังได ไป ติดตามรับชมไปนำกันครับ เนี่ยเพิ่นกำลังพ่นตาดตาดเลยพี่น้อง นะครับปั่นรอบแรกแล้วครับเนี่ย บ้านเนี่ยให้เพิ่นพ่นเข่าใส่ครับแล้ว ค่อยปั่นกบอีกเทื่อนึงพี่น้องนี่ครับ เนี่ยทีมงานลั่นทุ่งพี่น้องเอ้ย สายบ้านโคกไล่ม่วงไล่ตำบลม่วงไล่นี่มีเพิ่นผู้เดียวครับ ที่พ่นเขางามที่สุดครับ แม่นเสียเตง เนี่ย สุดยอดเลยครับเนี่ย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  นี่ครับ คนงามบ่งามกัน อยู่ครับ
สู้ตายสู้ตาย
แต่สู้ๆเพิ่นว่าครับเนี่ย
สู้ตาย
สุดยอดเลยพี่น้อง แดดก็บ่ฮ้อนฝนก็บ่เกียงพี่น้อง ขอให้ได้เงินอย่างเดียวเพิ่นว่า เนี่ยครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปให้หนึ่ง ไปไหนมื้อนี้ได้จักพันแล้วครับนี่
บ่หลายดอกสองพันไป
อ๋อครับยังบ่ทันได้คำเด้อนี่ ไอ้ผมสิพาไปเบิ่งฝีมือเพิ่นที่พ่นเนาะครับ แล้วออกมาเป็นแบบใดนี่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  สวยงามบ่พี่น้อง เนี่ยครับเนี่ย สุดยอด สุดยอดเลยครับนี่ ความทีความพอดี ความงามก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่แหละครับงามงามงาม สุดยอดครับ ทีมงานลั่นทุ่ง บ่ไปหลายคนครับ นี่เป็นอาชีพ ครอบครัวพี่น้อง
อืม
ไปสองผัวเมีย
งาม
หาใช้ได้มือละเจ็ดแปดพันพี่น้องเอ้ย
เอ้เจ้าเขารถดอก
ครับ
มื้อนี้ยังจะหาก็ได้ ขาดหมื่นอยู่เก้าพันมื้อนี้
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ขาดหมื่นอยู่เก้าพัน
คือคือคือ
เออหอดแล้วหอดแคมแล้วบ้านนี้บ้านนี้น้อยแค่ดีดาม
นี่สุดยอดเลยครับนี่
สุดยอดเข้าก็บ่ได้พัด
บ่
แมน
เออ
หาบ่ได้แล้ว
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นี่ครับผมวันนี้จวดจวด
กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อทางช่องปีเตอร์หรีด channal
จวดจวด
สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ